สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้จะนำเสนอเทคนิคการผูกห่วงคล้องหูรูดนะครับ ผูกง่ายๆแล้วก็ พอเราคล้องยึด ก็สามารถ แก้ออกได้อย่าง ง่ายๆนะครับ เรียกว่าห่วงคล้องหูรูด ใช้ได้กับ ในการคล้องยึดกับวัตถุสิ่งของหรือ หรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงาน นะครับ เวลาแก้ก็ดึง เชือกหลัก เห็นไหมครับแค่นี้ วิธีง่ายๆ เรามา เรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ เริ่มต้นจากนะเราเตรียมเชือกที่จะทำเป็นห่วงคล้องนะ พับไว้ครึ่งหนึ่งประมาณนี้ ทำเป็นหูแบบนี้ เพื่อที่เราจะใช้เชือกวิ่งนะ วิ่งนะครับรอ เหลือไว้ประมาณนี้นะ ใช้ เชือกวิ่ง วิ่งมาข้างล่างเส้นหลักแบบนี้นะครับ เราใช้นิ้วโป้งกดเอาไว้ กับนิ้วชี้ หลังจากนั้น วิ่งเชือกวิ่งพันขึ้นข้างบนนิ้วโป้ง พันไปข้างหน้านะครับ พันไป สองสามรอบหนึ่งแล้วนะ สอง และ สาม เมื่อได้สามรอบ เราใช้เชือกวิ่งวิ่งเข้ามาในห่วงแบบนี้ แล้วดึงนิ้วโป้งออก นะครับ แล้วสอดเชือกวิ่งเข้ามา แทนนิ้วโป้ง ได้ลักษณะนี้แล้วก็ นิ้วโป้งก็ดึงเชือกวิ่งออกมา เราดึงเชือกวิ่งกับห่วงเนี่ยให้มันรัดกันให้แน่นก่อน จัดเข้าที่ ได้แบบนี้ห่วงคล้องหูรูด เราต้องการ ความกว้างของ ความยาวของหูของห่วง ก็ดึงเชือกหลักขึ้นไป ต้องการให้แคบลงให้เล็กลงดึงเชือกหลัก ลงมา เห็นไหมครับ หูรูด ปมคงที่มั่นคงปลอดภัยเช่นเดียวกัน ที่สำคัญแก้ง่าย นะครับ ห่วงคล้องหูรูดแบบง่ายๆ ใช้คล้องยึดกับวัตถุสิ่งของหรือวัตอุปกรณ์ เช่นคาราบิเนอร์หรือห่วงเหล็กวงกลมได้นะครับ ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ